ถึงโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่ สู้กับคนโง่ไปก็เสียเวลาชีวิตเปล่าๆ คนเรามักจะสิ้นเปลืองเวลาชีวิตไปกับการต่อสู้กับคนโง่ อยากจะให้คุณลองถามตัวเองดูว่า คุณเคยเสียเวลาอย่างเปล่าประโยชน์ไปกับการโกรธ กังวล กลุ้มใจหรือเปล่า มัวแต่พะวงกับสายตาของคนอื่นบ้างไหม และได้ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับสิ่งที่คุณควรทำจริงๆหรือเปล่า คีย์สำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือ จงอย่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดอย่างสิ้นเปลือง เวลาและพลังงานเป็นทรัพย์สินอันจำกัด ที่ช่วยให้เราโลดแล่นไปกับชีวิตที่มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น อย่างราบรื่น เพราะฉะนั้นไม่อยากจะให้คุณเนี่ยเผาผลาญมันไปกับเรื่องไร้สาระอย่างการสู้กับคนโง่สำหรับคนที่เผลอไปสู้กับคนโง่อย่างเปล่าประโยชน์ จนจิตใจบอบช้ำเพราะความไร้เดียงสาและอ่อนหัด อยากจะให้คุณเลิกสิ้นเปลืองเวลาและพลังงานไปกับการกระทำที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ แล้วเปลี่ยนไปใช้เวลาและพลังงานทั้งหมดของคุณ ไปกับชีวิตอันแสนสำคัญของคุณทำให้ตัวคุณเจริญรุ่งเรืองและรุ่งโรจน์แทน การโมโหและการแค้นเคืองโกรธเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์ การมัวแต่ใส่ใจกับสิ่งที่จบไปแล้ว มีแต่จะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรอุบาทจากคนโง่ เราจะต้องไม่คาดหวังว่าจะมีผู้ผดุงความยุติธรรมมากำราบคนชั่วให้กับเราหรือว่าคนโง่นั่นเอง คุณจะมัวแต่สนใจอดีตอันน่าโกรธเคือง กังวล จนทำให้คุณเนี่ยไม่เป็นอันทำอะไร หรือว่าจะยึดหลักความจริงที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จดีครับ ทั้งที่แค่ไม่ยึดติดกับอดีต และคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จบไปแล้ว ก็จะทำให้แผลในใจตื้นขึ้น แต่หลายคนกลับเลือกที่จะทุ่มเทเวลาทั้งหมด อารมณ์ทั้งหมด พลังงาน ไปกับการชำระความแค้นในอดีต คนที่มีความสามารถมักจะมีโอกาสสูงที่จะถูกคนโง่ทวงแข้งทวงขาแล้วเหยียบย่ำให้จมดิน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแวดวงอะไรก็ตาม คนโง่มักจะสนับสนุนคนโง่ด้วยกันเองเท่านั้น เราจะเห็นได้ว่าในหมู่ผู้มีอำนาจนั้นมีคนโง่อยู่เยอะทีเดียว ดังนั้นคนโง่จึงถือเป็นศัตรูตัวฉกาจ การที่เราล้างแค้น กังวล เศร้า เพื่อความสะใจ โดยแลกกับการมีศัตรูโง่เพิ่มขึ้น นั่นเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณสิ้นเปลืองเวลาชีวิตอันมีค่าไปกับคนเหล่านี้ครับ ยิ่งคุณโต้ตอบกับคนเหล่านี้มากเท่าไหร่ หรือแม้แต่การโต้แย้ง ยิ่งทำให้คุณต้องสูญเสียสิ่งต่างๆ เช่น เวลาและพลังงานไปมากมาย คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะสงบไม่ต่อสู้กับคนโง่ และคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะไม่ต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์ อีกทั้งจะเลือกคู่ต่อสู้และเวลาต่อสู้ที่เหมาะสมด้วย กล่าวได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความไร้ประโยชน์กับการสู้กับคนโง่นั่นเอง คนที่คุณควรจะต่อสู้ด้วยก็คือ ตัวคุณที่เอาแต่คิดวนเวียนอยู่ที่เดิมในอดีต และตัวคุณที่กำลังโมโห กังวล บ่น กรน ด่าต่างหาก กล่าวได้ว่าประเด็นสำคัญเรื่องแรกที่จะช่วยคุณไม่ต้องเหนื่อยล้ากับคนโง่ก็คือ การให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะไปให้ความสนใจกับคนโง่นั่นเอง คนส่วนใหญ่มักจะให้ความสนใจกับคนอื่นมากจนเกินไป จนลืมตัวเอง แต่การคอยจับตาดูคนอื่นจะทำให้เราไม่เหลือเวลามาพิจารณาตัวเอง แทนที่จะทำแบบนั้น มาคิดทบทวนดูครับว่าสิ่งที่เราอยากทำจริงๆคืออะไร อะไรที่จำเป็นต่อการทำสิ่งนั้น จากนี้เป็นต้นไป คุณควรจะพุ่งความสนใจไปยังประเด็นเหล่านี้ เพราะถ้าคุณหาคำตอบได้แล้ว คุณก็จะรู้ว่ามันไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะไปสนใจคนอื่นแล้ว สิ่งที่คุณควรจะต่อสู้ด้วยมีเพียงตัวคุณเองเท่านั้นที่คิดจะต่อสู้กับคนโง่ เพราะว่าคุณเองก็อาจจะเคยมีอดีตนะครับ ที่เคยสิ้นเปลืองเวลาและพลังงานไปต่อสู้กับคนโง่ โต้เถียงโต้แย้งกัน วิถีชีวิตแบบไม่สู้กับคนโง่นี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบของตัวคุณเองเป็นอิสระ และช่วยคุณเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองมากขึ้นทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและไม่เสียเวลา คุณต้องไม่เผาผลาญเวลาไปกับการสู้กับคนโง่ และไม่ต้องเอาใจใส่พวกเขาเลย หากคุณต่อสู้อย่างไร้ประโยชน์ สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนโง่เง่าที่ไม่รู้จักให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเองสักที จงเลิกต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์ แล้วมุ่งสู่หนทางที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขร่ำรวยขึ้นจะดีกว่าครับ คนเรามักจะสิ้นเปลืองเวลาชีวิตไปกับการต่อสู้กับคนอื่น มากกว่าต่อสู้กับตัวเอง คนโง่ในที่นี้หมายถึงคนแบบไหนกัน ถ้าให้อธิบายแบบสั้นๆก็คือ มนุษย์ที่ไม่มีค่าพอให้เราไปต่อสู้ด้วย หรือว่ากังวลใจนั่นเอง พวกเขาเหล่านี้เป็นคนไร้แก่นสารที่รกหูรกตาคุณ บางเวลาก็เป็นตัวปัญหาที่เข้ามาถ่วงแข้งถ่วงขาคุณโดยไม่มีเหตุผล และบางครั้งก็หาเรื่องคุณเพื่อยกระดับคุณค่าของตัวเอง ลักษณะเด่นอย่างแรกของคนโง่ที่จะคอยเข้ามาโจมตีคุณอย่างไม่หยุดหย่อนก็คือ มีเวลาว่างครับ ส่วนลักษณะเด่นสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะรู้ไว้ก็คือ คนโง่มักจะสนใจในตัวคุณอย่างมาก กล่าวได้ว่าการที่พวกเขาพูดหรือว่าทำเรื่องแย่ๆให้กับคุณ ก็เพราะว่าต้องการให้คุณสนใจพวกเขาบ้างเท่านั้นเองครับ อีกฝ่ายอาจจะไม่รู้ตัว แต่ลึกๆในใจแล้วพวกเขาน่าจะชอบคุณ อาจจะมีบางกรณีที่เขาเกลียดคุณจริงๆ แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว ความรู้สึกรักและความรู้สึกเกลียด ต่างก็เป็นความรู้สึกสนใจที่รุนแรงเหมือนกันครับ เพราะเกิดจากความรู้สึกสนใจบางสิ่งอย่างมากมาย ถ้าคุณคิดว่าใครบางคนเป็นคนโง่ ก็แสดงว่าคุณไม่ยอมรับในความสามารถของพวกเขา แต่บางครั้งคนแบบนั้นก็มีอิทธิพลต่ออนาคตของคุณ ส่งผลให้คุณจำเป็นต้องใส่ใจพวกเขา นี่คือรูปแบบของคนโง่ มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวที่คุณจะเผลอปล่อยออร่าความไม่ชอบใครสักคน และอาจจะใส่คนโง่แบบนั้น ทั้งที่เขาอาจจะให้ความสนใจในตัวคุณ และชอบคุณในระดับจิตใต้สำนึก ถ้าคุณปล่อยออร่าไม่ชอบใจเขา ไม่ใส่ใจพวกเขา ความรู้สึกชอบในใจอีกฝ่ายก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง และนั่นคือการจุดชนวนสงครามในใจ ลักษณะของคนที่มักจะเปิดฉากสู้กับคนโง่อย่างเปล่าประโยชน์คือ รักความถูกต้อง มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความรับผิดชอบสูง ยิ่งในศักดิ์ศรี ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ลักษณะร่วมกันของคนที่ประสบความสำเร็จคือไม่ลืมตัว ในทางกลับกัน ลักษณะร่วมกันของคนที่ผิดพลาดก็คือลืมตัว สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเผลอลืมตัวก็คือ ศักดิ์ศรีอันไร้ประโยชน์นั่นเอง เวลาคนที่ยึดมั่นในศักดิ์ศรีมองสิ่งต่างๆ พวกเขามักจะลืมตัว เดิมทีการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องนั้น เริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนว่าตัวเองมีความสามารถมากน้อยแค่ไหน แล้วค่อยตั้งเป้าหมายที่ต้องการจะทำให้เสร็จ ต่อให้ยังไม่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ถ้าเราคอยเปรียบเทียบความสามารถของตัวเองตามความเป็นจริง กับเป้าหมายที่ตั้งไว้ เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองจนสำเร็จได้ทีละขั้น และค่อยๆเข้าใกล้เป้าหมายทีละนิดได้นั่นเอง แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเราประสบความสำเร็จกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วยึดมั่นในศักดิ์ศรีว่าตัวเองเป็นคนเก่ง มีอีโก้ว่าตัวเองเป็นคนสำคัญขึ้นมา มันจะมาบดบังวิสัยทัศน์จนมองไม่เห็นเป้าหมายและตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วครับ คนที่ยึดมั่นในศักดิ์ศรีมักจะเคยมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาก่อน เมื่อประสบความสำเร็จเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีศักดิ์ศรี แต่ศักดิ์ศรีที่ว่านี้จะขัดขวางไม่ให้เขามองเห็นตัวเองตามความเป็นจริง เมื่อประสบความสำเร็จก็จะมีผู้คนมาพูดชื่นชมเราด้วยเจตนาที่แตกต่างกันออกไป แม้เราจะยอมรับคำชื่นชมเหล่านั้น แต่ก็อย่าเพิ่งหลงระเริงไปกับคำพูดของคนอื่น เพราะว่าไม่มีอะไรมารับประกันได้ว่า ความสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อย มันจะสามารถคงทนอยู่กับเราตลอดไป การที่เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อบรรลุเป้าหมายย่อย และถือโอกาสพักผ่อนบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ไม่ควรหลงระเริงไปกับความสำเร็จเล็กน้อยอย่างเด็ดขาด คุณจะต้องคิดอยู่เสมอว่ามันเป็นแค่ทางผ่าน และเป้าหมายสำคัญของเราไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ ถ้าคุณรู้ตัวว่ากำลังทะนงตัวหรือว่าดูถูกคนอื่น ทั้งที่ตัวเองยังไม่ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แน่นอนว่าคุณก็ควรจะตำหนิตัวเองที่เป็นเช่นนั้นด้วย จงพิจารณาตัวเราตามความเป็นจริงอย่างสุขุม การจะใช้ชีวิตที่มีเพียงครั้งเดียวให้คุ้มค่ามากที่สุดนั้น คุณควรจะรู้ว่าสิ่งที่เปล่าประโยชน์ที่สุด และมีแต่ผลเสียก็คือ การยึดมั่นในศักดิ์ศรีแบบไม่เข้าเรื่องนั่นเอง ในการที่คุณจะละทิ้งมันไป คุณจำเป็นครับ ต้องพิจารณาตัวเองตามความเป็นจริงอย่างสุขุม และพุ่งความสนใจไปยังเป้าหมายสำคัญของตัวเองเท่านั้น การยึดมั่นในศักดิ์ศรีแบบไม่เข้าเรื่อง เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการทำเป้าหมายให้สำเร็จ แทนที่เราจะมัวแต่ยึดมั่นในศักดิ์ศรี แล้วโอ้อวดหรือว่าดูถูกอีกฝ่าย เราควรจะต่อสู้กับตัวเราเองเท่านั้น ที่ยึดมั่นในศักดิ์ศรีอันไร้สาระมากกว่าครับ การรับคำชื่นชมมาเป็นกำลังใจเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่คุณจะต้องไม่หลงระเริงไปกับคำชื่นชมนั้นจากคนอื่น จนยึดมั่นในศักดิ์ศรีอันไร้สาระโดยเด็ดขาด จงอย่าสร้างความเสียหายเพิ่มด้วยการยึดติดกับเรื่องในอดีต จงตัดขาดจากสิ่งที่ทำให้คุณต้นทุนจม ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นแบบเดิมได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกยึดติดกับแง่ลบในอดีต จะยิ่งทำให้เราปล่อยออร่าความหม่นหมองออกมา ซึ่งมันไม่ช่วยให้ตัวเราเองและคนรอบข้างมีความสุขเลย นอกจากเราจะต้องสิ้นเปลืองเวลาและพลังงานจำนวนมากไปกับการโกรธ เครียดแค้น กังวล และคิดหาทางเอาคืนอีกฝ่ายแล้ว มันก็ยังมีโอกาสสูงครับ ที่เมื่อลงมือทำตามแผนการแล้ว จะโดนอีกฝ่ายเล่นงานกลับคืนมา จนทำให้ตัวเรายิ่งทุกข์ทรมานมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว เวลาที่คุณมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นเล็กน้อยก็ตามในแต่ละวัน วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ต้องไปสนใจอีกฝ่าย เพราะว่าต่อให้คุณแก้แค้นหรือว่าโต้ตอบอะไรก็ตาม ยิ่งทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโต้ตอบกันกลับไปกลับมา ยิ่งทำให้คุณเสียเวลาและเสียโอกาสในชีวิตมากขึ้น จงคำนึงถึงต้นทุนด้านเวลา เวลาลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณควรจะคำนึงถึงคุณค่าของเวลาที่คุณมีอยู่เสมอครับ ลองคิดดูว่าถ้าตอนนี้คุณมีเวลา1ชั่วโมง คุณจะสามารถทำอะไรได้บ้าง หากคุณเนี่ยไม่ต้องไปกังวลใจหงุดหงิดใจ หรือว่าคิดมากเกี่ยวกับอดีต หรือใครก็ตามที่คอยรังควานคุณ หากคุณมีเวลาเหลือเนี่ย คุณเอาเวลาเนี่ยไปพัฒนาตัวเองดีไหม เพิ่มทักษะทางธุรกิจ ใช้เวลากับครอบครัว หรือว่าทำงานอดิเรก แม้คนเราเนี่ยจะมีชีวิตที่ยาวนาน แต่เราอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นได้ หากคุณใช้เวลาอย่างผิดพลาดในชีวิต คนที่มัวแต่ยึดติดกับคนอื่น การแก้แค้น ความกังวล ไม่ได้คำนวณต้นทุนด้านเวลาที่จะต้องเสียไปเลย พวกเขาเหล่านี้ไม่รู้ถึงคุณค่าของเวลาที่ตัวเองมี ทำให้ใช้เวลาไปอย่างสิ้นเปลืองกับคนไร้สาระ เมื่อลองคิดดูว่าการใช้เวลาไปกับเรื่องที่เหมาะสมนั้นสร้างคุณค่าอะไรให้กับคุณบ้าง แน่นอนว่าอาจจะเป็นความร่ำรวย สุขภาพจิตใจที่ดี คุณก็จะรู้ทันทีว่าอย่ามัวเสียเวลาไปสู้กับคนโง่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเวลามาก เพราะฉะนั้นการเอาแต่โมโหต่อสู้เพื่อเอาชนะ การเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นล้วนเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงการไม่รู้คุณค่าของเวลา เวลาคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนได้รับการจัดสรรอย่างเท่าเทียมที่สุด และเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิต เวลาที่คุณเจอคนโง่ทำให้คุณกังวลหงุดหงิดใจหรือว่าโกรธ อะไรก็ตามครับไม่ควรโต้ตอบอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ และไม่ได้แปลว่าคุณชนะครับ ทำยังไงก็ได้ที่คุณเนี่ยไม่ต้องเจ็บตัว เมื่อไหร่ที่คุณเกิดความรู้สึกโมโหกังวลเครียดขึ้นมา ลองปล่อยให้อีกฝ่ายได้หน้า และยิ้มย่องไปก่อน คนโง่นั้นพอจะรู้ตัวอยู่แล้วว่า ตัวเองไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนัก ต่อให้พวกเขาจะไม่สะทกสะท้านต่อข้อเท็จจริงดังกล่าว แต่มนุษย์ทุกคนเชื่อเถอะว่าต้องการเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับ ดังนั้นยิ่งอีกฝ่ายเป็นคนที่คุณไม่พอใจ ก็ต้องยิ่งเข้าหาพวกเขาด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับช่วยให้เขาเนี่ยได้ทำเรื่องต่างๆให้กับคุณ แม้จะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกโมโหก็ตาม แต่หากอีกฝ่ายเป็นผู้มีอำนาจ ก็ควรปล่อยให้เขาได้หน้าไปก่อนครับ คุณอาจจะแกล้งทำเป็นถูกเล่นงานจากการโจมตี หรือว่าการกลั่นแกล้งของอีกฝ่ายก็ได้ แต่อย่าแสดงท่าทีฮึดสู้หรือว่าโต้ตอบกลับนะครับ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บใจที่สู้ไม่ได้ ถึงอย่างนั้นก็ให้แสดงท่าทีว่าโดนเล่นงานเข้าแล้ว หรือว่าเอาชนะไม่ได้ ถึงจะทำได้ยากแต่ก็ควรลองดูครับ ในการเอาคืนใครสักคนนั้น ยิ่งใช้พละกำลังของอีกฝ่ายให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ เราควรทำให้ศัตรูกลายเป็นพวกเดียวกัน และใช้งานพวกเขาให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง แทนที่จะต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์ จนศัตรูพัฒนาถึงขั้นที่รับมือได้ยากกว่าเดิม และกลายเป็นตัวอันตรายยิ่งขึ้นในอนาคต วิธีการเช่นนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า การดึงอีกฝ่ายมาเป็นพวกเดียวกันนั้น นอกจากจะเป็นการลดจำนวนศัตรูแล้ว ยังส่งผลดีต่ออนาคตยิ่งขึ้นด้วย หากเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยากจะทำจริงๆ แม้แต่การก้มหัวให้กับคนโง่ก็สามารถทำได้ครับ ซึ่งคนโง่จะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มนุษย์อวดดีและแผ่ออร่าไม่ชอบขี้หน้าตัวเองมาก้มหัวให้ พวกเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับชัยชนะ และก็ยิ้มในใจครับ ปล่อยให้เป็นแบบนั้นไปละดีแล้ว คนโง่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้การระวังตัวของคนโง่ก็จะลดลง และถูกอารมณ์เข้าครอบงำ แต่จงพึงระวังไว้ว่าคนพวกนี้ขี้ระแวง ดังนั้น เวลาที่คุณก้มหัวให้กับพวกเขา หรือว่ายอมพวกเขา คุณจะต้องทำด้วยความจริงใจและจริงจัง ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้ผล นี่เมื่อคิดจะยอมก้มหัวให้อยู่แล้ว ก็ทำให้ถึงที่สุดไปเลยครับ หลังจากนั้นค่อยไปด่าทอคนโง่ในที่ลับตาเพื่อระบายความเครียดก็ได้ แต่ไม่ควรพูดนินทาลับหลังกับคนอื่นโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะถ่ายทอดไปถึงหูอีกฝ่ายได้ในที่สุด การเขียนลงบล็อกหรือว่าโซเชียลทั้งหลายก็ไม่ควรทำด้วยนะครับ เพราะสุดท้ายทุกอย่างก็จะถูกเปิดโปง การโมโหเพราะว่าถูกหักหน้าจนลุกขึ้นมาต่อสู้นั้นให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ยิ่งเราต่อสู้และทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะสูญเสียสิ่งสำคัญ ยิ่งกว่าหน้าตาในสังคมของเราได้ครับ เราควรจะปล่อยผ่านสงบ แล้วใช้ประโยชน์จากอีกฝ่ายแทน แต่ไม่ต้องถึงขั้นดึงมาเป็นพวกเดียวกันก็ได้สำหรับบางคนที่ไม่ยอมรับจริงๆ หากคิดได้เช่นนี้สุดท้ายเราก็จะรู้ว่าการโมโหเพราะถูกหักหน้านั้นเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์ สรุปแล้วหากคุณเนี่ยไม่ชอบเอาคนโง่นะครับมาเป็นพวกเดียวกัน ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ แต่บางคนก็ใช้ประโยชน์จากคนโง่มาเป็นพวกเดียวกัน ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ จงปล่อยให้คนโง่อวดดีต่อไปและคิดว่าตัวเองฉลาด อย่าคิดว่าการอวดดีหมายถึงการแข็งแกร่ง จงปล่อยให้พวกคนโง่ได้ใจต่อไป คนที่สามารถอดทนไม่สู้กับคนโง่ได้ก็คือผู้ชนะ หากถามว่าคุณสมบัติสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตที่มีความสุขก็คือความอดทน แน่นอนว่าคุณจะต้องเจอคนโง่เหล่านี้มากมายในสังคม เพราะฉะนั้นจงอดทนและสงบสุขที่สุด เพราะว่าจงเป็นอิสระจากความคิด จากการที่คุณเนี่ยไม่ต้องสิ้นเปลืองเวลากับพวกคนโง่ หรือการโต้ตอบกับคนโง่ครับ คนโง่ในสังคมมักจะคอยโจมตีคุณอยู่เสมอทำให้คุณหงุดหงิด กังวลใจ เสียหน้า หรืออะไรก็ตาม หรืออาจจะเป็นในด้านที่ไม่ดีที่เขาโจมตีคุณนะครับ และไม่ว่าการโจมตีของคนโง่จะได้ผลหรือไม่ก็ตามกับคุณ จงแสดงท่าทีเหมือนกับว่า คุณกำลังโดนเล่นงานทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น และเพื่อให้อีกฝ่ายได้ใจและสิ้นเปลืองพลังงานไปกับการเล่นงานเรามากขึ้น เปิดเผยท่าแท้ของตัวเขามากขึ้น เราค่อยโต้ตอบกลับในแบบที่เราสงบก็พอแล้วครับ หากคนโง่คอยทำให้คุณหงุดหงิดกังวลใจ คุณต้องหาวิธีผ่อนคลายโทสะหรือว่าความโกรธของคุณที่ไม่ยอมหายไปสักทีครับ อย่ามัวแต่เก็บอารมณ์ความคิด ความโกรธ ความกังวลเอาไว้ สิ่งที่สำคัญคือคุณควรจะสงบใจนิดนึง และถามตัวเองว่าทำไมอีกฝ่ายถึงกวนโมโหเรา ทำไมอีกฝ่ายถึงทำตัวแบบนี้ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยสงบสติอารมณ์ได้ เพราะว่าเมื่อเรารู้ถึงต้นสายปลายเหตุแล้ว เราก็จะมองเห็นวิธีรับมืออย่างเหมาะสมได้ ถ้าอีกฝ่ายทำตัวแย่ๆใส่เรา หนทางที่ดีที่สุดก็คือ หาแรงจูงใจในการกระทำเหล่านั้น การฝึกตัวเองให้คิดเช่นนี้ เป็นประโยชน์มากมายในหลากหลายสถานการณ์ครับ การฝึกอ่านความรู้สึกของอีกฝ่ายถือเป็นเคล็ดลับสำคัญที่สุดในการมีชีวิตที่เป็นอิสระครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราใจเย็นลง เพราะว่ารู้สาเหตุ และป้องกันไม่ให้เรารีบโต้ตอบกลับอย่างขาดสติด้วย อย่าตอบสนองต่อสิ่งต่างๆในทันที เพราะว่าเมื่อคุณหาแรงจูงใจของอีกฝ่ายแล้ว หากความรู้สึกโมโหยังไม่ผ่อนคลายลงนะครับ แนะนำใช้วิธีไประเบิดอารมณ์ในสถานที่ปลอดภัย ห้องนอนคุณก็ได้ครับ หรือที่ที่มันห่างไกลจากผู้คน แทนที่คุณจะพยายามยับยั้งอารมณ์โมโห หลังจากนั้นมาลองหาวิธีว่าอะไรที่จะเป็นตัวแก้สาเหตุนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดในการทำให้ความโมโหสลายไปก็คือ ลดความเครียดให้น้อยที่สุด คุณจะระเบิดอารมณ์ด้วยการเขียนก็ได้สำหรับบางคนอาจจะเป็นการตะโกนก็ได้นะครับ จุดสำคัญก็คือ อย่าเก็บอารมณ์เชิงลบเอาไว้ แต่ให้ระบายมันออกไป แต่ทำอย่างถูกต้องนะครับ คุณจะต้องฝึกการอดทนและรับมือกับคนโง่ที่ความสงบ แต่ไม่ได้หมายความว่าการไม่ตอบโต้คือทำให้คุณเก็บอารมณ์ลบเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นผลดีต่อสภาพจิตใจและสุขภาพกาย เมื่ออยู่ต่อหน้าอีกฝ่าย คุณควรจะอดทนรับมือโดยไม่แสดงอาการอะไร สงบเข้าไว้ จากนั้นค่อยหาสถานที่ระบายอารมณ์ออกมา อย่าเก็บอารมณ์นี้เอาไว้ แต่จงหาทางระบายอย่างถูกต้องครับ คุณสามารถระบายผ่านการเขียนได้ แต่ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียล การโพสต์ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าคุณแข็งแกร่งนะครับ แต่มันแปลว่าคุณเปิดเผยคุณค่าของตัวเองที่แย่เท่านั้นเอง เราควรจะต่อสู้กับคนที่มีคุณค่ามากพอเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ เราควรจะข้องแวะเฉพาะกับคนที่ทำให้เราได้ประโยชน์ มีสุข มีกำลังใจ รวมถึงควรเลือกคนที่เราจะโมโหใส่ด้วยสำหรับคนบางประเภทที่ไม่ว่าจะเข้าไปข้องแวะในรูปแบบใดก็ตาม ก็มีแต่จะให้ผลเสียเท่านั้น บั่นทอนกำลังใจ กรณีที่พวกเขาไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับคุณ คุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจครับ แต่ถ้าพวกเขาพยายามเข้ามาหาคุณ ยุ่งวุ่นวายกับคุณอย่างไม่เลิกรา ก็ควรหนีไปให้ไกล หรือว่าตัวคุณเองไม่โต้ตอบและสงบสุขก็เพียงพอแล้ว ใช้ชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ร่ำรวยขึ้นก็เพียงพอแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ความใส่ใจกับคนเหล่านี้ สิ่งแรกก็คือคนเหล่านี้ก็จะวุ่นวายมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือแค่สงบเข้าไว้ คุณก็สามารถเอาชนะคนเหล่านี้ได้แล้ว คนโง่เหล่านี้มักจะมีเวลาและพลังงานล้นเหลือมากเกินไป แต่น่าเสียดายจริงๆครับ หากมีเวลาและพลังงานมากขนาดนั้น พวกเขาก็น่าจะนำไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขากลับยุ่งเรื่องของชาวบ้าน เรื่องของคนอื่นแทนทำให้พวกเขาเสียพลังงานอย่างมาก คนที่มายุ่งวุ่นวายกับเราเท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนที่ทำอะไรตามอารมณ์ ก็ต้องเป็นคนที่ทำไปเพราะว่ามีวัตถุประสงค์บางอย่างแอบแฝงครับ เขาจะเข้ามายุ่งวุ่นวายเพื่อทำให้เราแสดงปฏิกิริยาตอบสนองโง่ๆซึ่งจะช่วยตัวเขาเด่นดังในช่องทางออนไลน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นยุคนี้ก็มีการโพสต์ลบๆในออนไลน์นะครับ เพื่อยั่วยุหรือว่าทำให้คุณโกรธหรือโมโหได้ และสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็ตอบสนองด้วยการกระทำหรือว่าคำพูดนะครับ โมโหกันไปโมโหกันมา โพสต์ด่ากันไปโพสต์ด่ากันมา ด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันเอาชนะคนนี้ได้แล้ว มันไม่มีการเอาชนะครับ มีแต่คำว่าเสียมารยาทเขาไม่มีมารยาทกับเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไม่มีมารยาทกับเขานะครับ เราเนี่ยรักษาความเป็นเราก็พอ เพราะฉะนั้นใครสักคนเนี่ยอยากจะเปิดเผยในแง่ลบของพวกเขา ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเถอะครับ ให้สังคมเนี่ยเห็นว่าพวกเขาเป็นคนยังไง ถ้าเกิดว่าสังคมเห็นด้วยกับคนเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคนโง่ก็มักจะเข้าใจคนโง่ด้วยกัน คนโง่ไม่ได้ต้องการให้เราโต้ตอบอย่างมีเหตุผล และแน่นอนว่าหากเราโต้ตอบ ภาพลักษณ์ของเราก็จะกลายเป็นคนที่ว่างงาน ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีความรับผิดชอบ ใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามครับ ไม่จำเป็นต้องยุ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา NLP ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน 2 วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ 16-17 กันยายน 2566 นี้นะครับ เวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาสำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน 2 วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ NLP ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา 3 ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 14 ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ 3 ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด 2 ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น 2สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับเรียนรู้ NLP โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น 2 นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ 990 บาทครับสำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้น 1นะครับแล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับก็เข้ามาได้ครับในบัตรลงทุนเพียงแค่ 1,290 บาทครับ คุณสามารถทักไลน์ ID ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ